สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังอยู่กับช่อง ViVi Channel นะคะ ในวันนี้ Vivi ก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Love Scenery ฉากรักวัยฝัน ในตอนที่ สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด ให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ ในตอนนี้ก็มีเรื่องที่น่าตื่นเต้นและตกใจเกี่ยวกับนางเอกนะคะ เมื่ออาชีพนักร้องของเธอต้องมาสะดุดลงเพราะเรื่องบางอย่างค่ะ แต่ก็แน่นอนว่าในช่วงเวลายากลำบากแบบนี้ ถ้าไม่มีพระเอกเคียงข้างจะเป็นใครไปได้อีก ต้องไปติดตามกันนะคะ ว่าความสัมพันธ์จะพัฒนาลึกซึ้งไปถึงขั้นไหน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันวิวีก็ขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปของวิวีเยอะๆนะคะวิวีจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปออกมาเรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปฟังการสปอยกันได้เลยค่ะ Love Scenery ฉากรักวัยฝัน ตอนที่ สิบหก พระเอกทำท่าเหมือนจะไม่สบายเพราะหิมะตก นางเอกเลยบอกให้เขาไปโรงพยาบาลดีกว่า พระเอกไม่ไปเพราะคนเยอะ นางเอกจึงดุแค่ไปโรงพยาบาล นายยังอายอีกหรอ แต่พระเอกตอบว่า ผมกลัวจะมีคนจำพี่ได้ตั้งหาก โอ้ยนางเอกเขินแล้วจ้า เด็กน้อยใส่ใจเหลือเกิน นางเอกแวะขึ้นมาบนห้อง แล้วก็พอดีจัง ปู่กับย่าพระเอกก็ไม่อยู่ นางเอกรินน้ำร้อนให้เขาดื่ม แล้วก็จะไปต้มขิงให้ด้วย แต่บ้านพระเอกไม่มีขิง นางเอกเลยมาเคาะห้องอีโถ พอเธอเข้ามาก็เจอหมา ซึ่งเป็นของที่บ้านพระเอก และเจวินก็อยู่ด้วย เขางงว่านางเอกไม่ได้อ่านข้อความวีแชทที่อีโถชวนกินหม้อไฟหรอ เธอทำท่าไม่รู้เรื่องเพราะแบตหมด เจวินก็เลยจะทำอะไรให้กิน แต่นางเอกจะมาตามหาแต่ขิง เจวินก็เลยคิดว่านางเอกไม่สบาย แต่เธอบอกว่าเป็นเพื่อนฉันค่ะ นางเอกหั่นขิง แต่ดูไม่ได้เรื่อง เจวินเป็นห่วงกลัวมีดจะบาดนางเอกก็เลยหั่นให้แทน และถามว่าเธอกับผู้ชายคนนั้นกำลังคบกันอยู่หรอ นางเอกแค่ตอบว่าเขาเป็นแค่รุ่นน้องฉันค่ะ มีคนมาเคาะประตู พระเอกก็รีบไปเปิดเลยค่ะ แต่ดันเป็นเจวินที่ยื่นน้ำขิงให้ พระเอกถามว่าเหลียงเฉินต้มหรอ เจวินปฏิเสธ เปล่า ฉันเอง นายไม่สบายนี่ ดื่มซะสิ พระเอกขอบคุณ พอดื่มเสร็จ นางเอกก็เดินตามมา เอาน้ำขิงมาให้อีกหนึ่งกระติก เจวินบอกว่าเขาน่าจะดีขึ้นแล้วล่ะ เรากลับกันเถอะ พระเอกก็เอาเลยค่ะ เป็นเกมเมอร์หรือเป็นนักแสดงก่อน แกล้งป่วยไปเลย ทำเป็นปวดหัว แต่บอกว่าไม่เป็นไรหรอกรุ่นพี่กลับไปเถอะ แถมยังไอคอกแคก นางเอกก็เลยบอกให้เจวินกลับไปก่อน ฉันจะอยู่ดูแลเขา นางเอกเห็นกล่องของขวัญอยู่บนโต๊ะ เขียนว่าสุขสันต์วันเกิด เธอก็เลยอวยพรพระเอก ซึ่งเขาบอกว่าวันนี้ผมมีความสุขมาก ทั้งพระเอกและนางเอกต่างคนต่างนึกถึงกัน เอาผ้าพันคอที่อีกฝ่ายให้มานอนกอด พระเอกมากินข้าวกับเพื่อนๆในหอ เพื่อเป็นการฉลองวันเกิดของเขา แต่มีสายเข้าจากเพื่อนโทรมา พระเอกเลยออกไปคุยข้างนอกร้าน แล้วก็สวนกับชีชี แต่เธอกลับดูไม่ค่อยอยากคุย ทั้งที่ครั้งนี้ พระเอกชวนคุยเองแท้ๆ พอกลับมาเพื่อนๆก็บอกว่ามีสาวน่ารักอย่างชีชีมาชอบนาย แต่นายกลับไม่สนใจ ไปสนใจรักทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะ เพื่อนใส่แว่นเลยอัปเดต ว่าเดี๋ยวนี้ฉีฉีสนิทกับกูเฟยหมิงมาก โจโจก็แบบกูเฟยหมิงก็สนิทคนเดียวมาตลอดอยู่แล้วนี่แว่นอัปเดตต่อเลย คราวนี้สนิทกันจริงๆ กูเฟยหมิงอยู่โรงพยาบาล ฉีฉีก็เลยไปเฝ้า เพื่อนฉันบอกว่ากูเฟยหมิงลงทุนอาบน้ำเย็นที่หอทุกวันจนไม่สบาย ฉีฉีมาที่โรงพยาบาล พยาบาลก็บอกว่ากูเฟยหมิงไข้ลดแล้ว วันนี้ก็กลับบ้านได้ เขาพยายามยื้อแต่ไม่ได้ ต้องกลับจริง พอกินข้าวที่ฉีฉีซื้อมาให้ เธอก็ดีใจ วันนี้นายออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว ถ้างั้นก็พาฉันทำภารกิจในเกมได้แล้วนะสิ พระเอกและนางเอกบังเอิญเจอกันในลิฟต์ที่บริษัท ช่วงเวลาที่ลิฟต์เปิดเหมือนนานมากๆ ต่างคนต่างยิ้มดีใจ แถมไปชั้นเดียวกันอีก นางเอกมโนเองว่าต้องมาหาฉันแน่ๆ แหม รุ่นน้องนี่ติดเราจริงๆเหรอ แล้วก็สะบัดผมอ่อยหนึ่งแมทนางเอกถามว่านายรู้ได้ไงอะว่าฉันอยู่ที่นี่ พระเอกยิ้มทำเป็นรับมุกที่เธอส่งมา พี่ก็รู้อยู่แล้วนี่ ว่าผมมาที่นี่ทำไม ผมมารอพี่ไง แต่พอเปิดประตูลิฟต์มา เจอลิ่วชุน ลู่จิ่ง ไอ้โปรแกรมนั่นน่ะมีปัญหา นางเอกหันควับเลย พระเอกก็โบกมือ bye bye เฉย เจียวินมาด้วย มาคุยกับนางเอกเรื่องสคริปต์ ส่วนลิ่วชุนก็หาห้องประชุมให้พระเอกได้ทำงานแก้ไขโปรแกรม แต่ดันเป็นห้องที่มีกระจกใส เป็นผนังกั้นเล็กๆ และหันไปเจอนางเอกที่อยู่ห้องตรงข้ามกัน พระเอกส่งข้อความแซวว่า อย่ามองผมสิ มองสคริปต์ แต่นางเอกก็ไม่หยุดมอง จนพระเอกแซวไปอีกรอบ ดูท่าทาง ผมจะน่ามองกว่าสคริปต์นะ นางเอกหัวเราะออกมาเลย จนเจียวินถาม เธอก็เลยแก้ตัวว่าชอบสคริปต์ ทีนี้เจียวินหันไปเห็นพระเอก เขาก็พยักหน้าให้ เจียวินพยักตอบ แต่มือดึงปากกาแล้ว และถามนางเอกว่าโอเคไหม ฉันเห็นเธอไอตลอดเลย หรือเราจะอัด demo กันวันหลัง แต่นางเอกบอกว่าเธอโอเค แต่ตอนอัดนางเอกก็ดูเหนื่อย แล้วก็เจ็บคอจนทนไม่ไหว เลยต้องหยุดการอัดไว้ เจียวินก็จะให้นางเอกไปโรงพยาบาล พระเอกออกมาดื่มกาแฟ เลยเห็นตอนที่เคอเคอประคองนางเอกลงลิฟต์เขาวิ่งตามไปแต่ก็ไม่ทัน เลยโทรหานางเอกแทนว่าเกิดอะไรขึ้น พระเอกจะไปหาที่โรงพยาบาล แต่นางเอกบอกว่าไม่เป็นไร ไม่ต้องมาหรอก ผลตรวจออกมาทำให้นางเอกเข่าอ่อนมาก เธอถึงกับต้องมาอยู่ที่บันไดหนีไฟคนเดียว เพราะว่าเธออาจจะต้องเข้ารับการผ่าตัด ไม่งั้นอาจจะกลายเป็นมะเร็ง แต่ถ้าผ่าตัดก็อาจจะมีผลกระทบต่อกล่องเสียง อาจจะทำให้ร้องเพลงไม่ได้อีก แต่ก็อยู่ที่การฟื้นตัวด้วย นางเอกเป็นเนื้องอกในกล่องเสียง แต่เธอโกหกผู้จัดการและเคอเคอว่าไม่เป็นอะไรมาก หมอแค่ให้พักผ่อนกินยา พระเอกเป็นห่วง ส่งข้อความหารัวๆ แต่นางเอกก็ไม่อ่านแล้วก็ไม่ตอบ ผู้จัดการเข้ามาหานางเอก ฉันโทรคุยกับหมอแล้ว ยังไงเราก็ต้องผ่าตัดนะ เธอเป็นนักร้อง โอกาสที่จะเป็นมะเร็งสูงกว่าคนทั่วไป แต่นางเอกก็กลัวว่าเสียงของเธอจะเปลี่ยนไป นางเอกลองหาข้อมูล แต่ส่วนใหญ่ก็มีแต่บอกว่าเสียงจะเปลี่ยน เธอร้องไห้ พยายามปลอบใจตัวเอง วันต่อมานางเอกโทรถามพ่อกับแม่ ว่าจะมาดูคอนเสิร์ตอำลาของฉันไหม แต่ทั้งสองคนนวดกันอยู่ พ่อแต่ส่งเสียงดังจนแม่ฟังนางเอกไม่ได้ยิน เลยขอให้พูดใหม่อยู่หลายรอบ แต่นางเอกก็เหนื่อย ไม่พูดแล้วดีกว่า พอไม่คุยละ โทรถามอีโถ เขาก็บอกว่าไม่ไปหรอกจะนอน แม้นางเอกจะบอกว่านี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่นายจะได้ฟังเสียงอันไพเราะของฉันนะ นางเอกเข้าไปดูแชทพระเอกก็เลยโทรหา ถามเขาว่าทำไมรับไวจัง พระเอกตอบผมรอข่าวพี่อยู่ตลอดเลยนะ นางเอกก็เลยถามว่านายจะมาดูคอนเสิร์ตฉันไหม พระเอกรีบตอบว่าได้สิ ไม่ถามด้วยว่าเพราะอะไรหรือเกิดอะไรขึ้น นางเอกบอกงั้นนายก็มาได้เลยนะ พระเอกก็ใส่รองเท้าแต่งตัวเลย ออกจากบ้านทันที จบตอนที่ สิบหก Love Scenery ฉากรักวัยฝัน ตอนที่ สิบเจ็ด เจียวินที่อัดรายการทั้งคืนเพิ่งเสร็จงาน เลยโทรหานางเอกแต่เธอปิดเครื่อง ก็เลยโทรหาผู้จัดการ เธอก็เลยนัดเจอกับเจียวิน นางเอกนัดเจอกับพระเอกที่ห้องอาหารหนึ่ง เขาดูเป็นกังวลกับคอของเธอ แต่นางเอกก็บอกให้พระเอก enjoy กับคอนเสิร์ตเหมาคนเดียวนี้ดีกว่า นางเอกร้องเพลงให้พระเอกฟัง เธอบอกว่านี่เป็นคอนเสิร์ตที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอแล้ว ทั้งสองคนมองตากัน นางเอกดูเศร้าอยู่ลึกๆ เมื่อร้องจบเพลง นางเอกก็พูดกับพระเอก เสียดายแทนนายจัง นี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่นายได้ฟังฉันร้องสดเพราะๆแบบนี้ พระเอกเลยถามว่าสรุปเป็นอะไร แต่นางเอกไม่ยอมตอบ ให้พระเอกขอเพลงที่อยากฟัง เขาก็เลยบอกว่าผมอยากฟังหมดเลย ทางด้านเจลอินรู้เรื่องจากผู้จัดการนางเอกแล้วก็เลยรีบมาหา ตากดออดแล้วก็ไม่มีคนเปิด ตาพระเอกร้องเพลงบ้าง นางเอกแอบหัวเราะเบาๆ แต่ฟังฟังไป อยู่ๆนางเอกก็ร้องไห้ออกมา พระเอกเลยรีบเข้ามาปลอบ สุดท้าย เธอก็ยอมบอกพระเอกเรื่องที่เป็นเนื้องอกในกล่องเสียง พระเอกโอบไหล่นางเอก เช็ดน้ำตาให้เธอ นางเอกโผล่เข้ากอดพระเอกลาระบายความกลัวของเธอออกมา ฉันกลัวว่าฉันจะไม่ได้ร้องเพลงอีกแล้ว ฉันอยากร้องเพลง เจลอินได้แต่จอดรถรออยู่หน้าคอนโดโทรหาเท่าไหร่ก็ไม่รับ จนกระทั่งเห็นพระเอกกับนางเอก เขาก็เลยเข้าไปแทรกและบอกให้พระเอกกลับบ้านไปก่อน พอมีเรื่องต้องคุยกับนางเอก พระเอกก็เถียง ผมเองก็ยังคุยไม่จบ เจวินก็เลยบ่น นี่มันหน้าหนาวนางเอกเป็นนักร้อง ไม่สบายไปจะทำยังไง นางเอกก็เลยให้พระเอกกลับไปก่อน เจลอินบอกว่าเขารู้เรื่องแล้ว ถ้าเธอรู้สึกว่าไม่ไหว ก็บอกฉันได้ ไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งต่อหน้าฉันหรอกนะ หรือเธอไม่อยากแสดงความอ่อนแอให้ฉันรู้ ส่วนพระเอกก็กลับหอไปอ่านบทความเกี่ยวกับทางการแพทย์เรื่องเส้นเสียงอย่างตั้งอกตั้งใจ พระเอกบอกเพื่อนว่าจะไปธุระข้างนอก พวกเพื่อนรู้ว่าจะต้องไปหาเพื่อนในเน็ตแน่ๆ โจโจไปเป่าหูคนอื่นว่าเพื่อนคนนั้นของพระเอกต้องเป็นผู้ชายแน่นอน ถึงได้ใช้เครื่องเปลี่ยนเสียงตลอด แต่พี่จริงตกหลุมรักไปแล้วไง พอเจอแล้วรู้ว่าเป็นผู้ชายก็เลยต้องทำใจ ทุกคนก็แบบบ้าเป็นไปไม่ได้ โจโจเลยเสนอ งั้นพวกเราตามไปดูกันเลยดีกว่า กูเฟยหมิงดักรอหน้าประตูมหาลัย มาอัปเดตพระเอกว่าคบกับชีชีแล้ว ตาขาใส่เฝือกต้องใช้ไม้ค้ำ พระเอกดูก็รู้ว่าแกล้งทำ แต่กูเฟยหมิงก็ไม่สน จีบสาวต้องพยายามนี่ แล้วนายอะประคองฉันหน่อยนะนะพบเพื่อนที่แอบดูกันอยู่ ก็คิดว่าต้องเป็นกูเฟยหมิงแน่ๆ เพราะเขาเล่นเกมห่วย เหมือนปีศาจกล่องผู้จัดการมาหานางเอก เธอไม่อยากผ่าตัด อยากจะกินยาประคองอาการ แต่ผู้จัดการไม่เห็นด้วย เพราะต้องใช้คอตลอด วันหนึ่งก็อาจจะเป็นหนักกว่าเดิม และเธอก็ cancel งานของนางเอก รวมถึงการร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ที่นางเอกอยากทำมากๆ อีโถมาเคาะเรียกพระเอก เขากลับมาพอดี ก็เลยบ่นอีโถ ว่าเป็นเพื่อนภาษาอะไร ไม่รู้ว่านางเอกป่วย ปิดประตูเข้าห้อง และทิ้งหมาของตัวเองที่มีศักดิ์เป็นอาเข้าห้องไปเลย พระเอกซื้อผักมาเยอะมาก เพราะไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร ก็เลยซื้อมาหมดเลยแล้วค่อยเปิดรูปดู แต่ตอนทำคือไม่ได้เลย ย่าเห็นย่าต้องทัก แล้วแซวว่าเอาไปจีบสาวหรอ พระเอกเลยบอกว่าว่าที่หลานสะใภ้ย่าไม่สบายนะ ผมก็เลยอยากทำซุปบำรุงให้เธอ คุณย่าก็เลยช่วยทำ พระเอกมาหานางเอกที่บ้าน ซึ่งเธออยู่กับเคอเคอพระเอกตะโกนใส่กริ่งว่าประตูบ้านหนาวมาก รีบออกมาเปิดเธอครับ เคอเคอก็มองพระเอกตาค้าง นางเอกเลยรีบไล่เคอเคอกลับ เธอก็อ้อยอิง ค่อยๆปิดกล่องนั่นนี่ นางเอกเห็นแล้วรำคาญไม่ไหว รีบปิดกล่องข้าวรัวๆ ใส่ถุงให้ไปเลยจ้ะ อย่าหาข้ออ้างกลับมาอีกนะ พระเอกก็รีบเอากับข้าวมาตั้ง มื้อเที่ยงที่ผมทำด้วยความรัก ต้องรีบกินนะ พระเอกเลื่อนผักให้ นางเอกเลยเห็นรอยมีดบาด พระเอกก็ถามว่าหมากัด นางเอกก็แบบแหม หมาบ้านนายฟันใหญ่จังเลยเนาะ นางเอกก็เลยนั่งทำแผลให้พระเอก เขาก็มองใบหน้าของเธอด้วยความหลงใหล และอดไม่ได้ที่จะแตะปลายผมของเธอ พระเอกขยับเข้าไปใกล้นางเอก ขอชมบ้านหน่อยได้ไหมครับ อีโถพาหมาพระเอกมาบ้านซันซานตะโกนร้องเพลงเรียกเธออยู่นาน จนเจ้าตัวทนไม่ไหว ซันซานเลยปลดบล็อกแล้วโทรหา แต่สุดท้ายก็ต้องยอมออกมาเปิด เอาตัวกั้นอีโถได้ แต่หมาก็พากระโจนพุ่งเข้าไปในห้องเลย เขาเลยมาเล่าเรื่องที่นางเอกป่วยให้ฟัง เนี่ย คุณเป็นเพื่อนมหาลัยกันไม่ใช่หรอ น่าจะรู้เรื่องคอมากกว่าผม แต่อีโถนึกศัพท์ไม่ออก ซันซานก็เลยถามว่าใช่ติ่งเนื้อในเส้นเสียงไหม จบตอนที่สิบเจ็ด Love Scenery ฉากรักวัยฝัน ตอนที่ สิบแปด เจียวอินโทรหานางเอก บอกว่าฉันมีคุณอาหมอที่รู้จัก มีผลงานด้านกล่องเสียงดีมาก เขาจะคุยเรื่องแผนการรักษาของเธอ อยากให้เธอไปพบหน่อย แต่นางเอกก็ยังตัดสินใจไม่ได้ นางเอกพาพระเอกชมห้อง เขาหยุดอยู่ที่ไวโอลิน handmade ของอังกฤษ แล้วบอกว่าผมมีแบบนี้ตัวหนึ่งพอนางเอกรู้ว่าพระเอกเล่นเป็น ก็เลยขอให้เขาเล่นให้ฟังหน่อย พระเอกบอกว่าเล่นให้ฟังก็ได้ แต่พี่ต้องรับเงื่อนไขผมอย่างหนึ่งก่อนแล้วก็สาวเท้าเข้าไปใกล้นางเอก ตัวเธอติดกำแพง พระเอกเอื้อมมือไปหยิบไวโอลินแล้วก็เล่นให้นางเอกฟัง เพลงของเธอนี่แหละ เขาเล่นได้ทุกเพลงเลย นางเอกก็เลยเล่นเปียโนคู่ไปด้วย ทับใจในการเล่นพระเอกไม่ไหวนางเอกเล่าว่าตอนฉันไปมหาลัย ได้ยินคนเล่นเพลงนี้ด้วย คงไม่ใช่นายหรอกนะ พระเอกบอกว่าใช่สิ วันนั้นผมก็เจอพี่ แต่พี่อยู่ในรถ พระเอกบอกว่าเงื่อนไขของผมก็คือ ไปรับการรักษาเถอะ พระเอกก็เลยถามว่าถ้าไม่มีเรื่องนี้ พี่คิดว่าตอนพี่อายุสามสิบ สี่สิบ เสียงจะเหมือนเดิมไหมนางเอกบอกว่าก็ไม่เหมือนสิ พระเอกยิ้ม แล้วพี่จะร้องเพลงต่อไหมนางเอกรีบพยักหน้า พระเอกก็เลยปลอบใจ ว่ายังไงเสียงพี่ก็มีเอกลักษณ์ วิธีการร้อง ความสามารถ ฝีมือก็มีแต่จะยิ่งเก่งขึ้น ถ้าเสียงเปลี่ยนไปจริงๆ มันก็เป็นแค่เสียงอีกแบบเท่านั้น แต่ยังเพราะเหมือนเดิม นางเอกเลยยิ้มได้ พระเอกบอกเธอ ผมเชื่อว่าพี่ทำได้ ผมยังอยากฟังพี่ร้องเพลงอีกหลายเพลงเลยนะ สุดท้ายนางเอกตัดสินใจโทรหาเจวิน ว่าเธอจะเข้ารับการรักษา พระเอกแวะมาเอาหนังสือที่ห้องพวก roommate ก็แบบเกรงๆพี่หายไปไหนมาทั้งวันพวกนายเที่ยวกันสนุกไหมพระเอกงงไปนิดนึงเพื่อนก็ถามว่าเพื่อนในเน็ตของพี่นี่ใช่คนมหาลัยเราไหมพระเอกก็พยักหน้าเพื่อนเลยทำหนังสือตกเลยพระเอกก็ถามนี่พวกนายแอบตามฉันหรอห้ามพูดออกไปเลยนะพวกเพื่อนเป็นช็อกกันหมดเข้าใจกันคนละอย่างแล้วจ้าพวกเพื่อนพระเอกไปหากู้เฟยหมิงที่เพิ่งวางสายฉีฉีเข้าไปช่วยประคองให้เดินแล้วบอกว่าต่อไปนี้พวกเราก็เป็นครอบครัวกันแล้วนะพวกฉันจะพานายไปเรียนเองเขาไม่ดูแลก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปว่าให้กูเฟยหมิงก็ค่อนข้างงงพยายามขัดขืนแต่ไม่สำเร็จนายเอกไปหาหมอกับเจลอินผลปรากฏว่าน่าจะไม่ต้องถึงขั้นผ่าตัดที่ติ่งเนื้อที่ติ่งเนื้อบวมมากก่อนหน้านี้อาจจะใช้เสียงหนักไปให้กินยาเราก็ยาพ่นเพราะตอนนี้มันไม่ได้อักเสบขนาดนั้นแล้วนายเอกดีใจมากๆจะดูแลตัวเองให้ดีตามที่หมอบอกทุกอย่างเลยนายเอกออกมาก็ดีใจจนเขาไปกอดเจวินที่เจวินขอบคุณมากๆเลยนะคะเขาจะกอดตอบแต่นางเอกก็ปล่อยมือซะก่อนเจวินขึ้นมาส่งนางเอกแล้วบังเอิญเจอซันซานที่บอกว่าแวะมาเยี่ยมเธอซื้อซุปเป็ดหลังมหาลัยให้นางเอกฉันจำได้ว่าเธอชอบกินซันซานกำมือและถามนางเอกเรื่องอาการป่วยนางเอกตอบว่าไม่เป็นอะไรมากแล้วล่ะฉันไปหาหมอมาหมอบอกว่าไม่ต้องผ่าตัดซันซานสั่นไปหมดดีแล้วล่ะตอนฉันมาฉันเครียดมากเลยรู้ว่ากล่องเสียงสำคัญกับเธอยิ่งกว่าอะไรคิดมาตลอดทางว่าจะปลอบยังไงดีซานซานจะกลับแต่นางเอกขอให้อยู่ต่อซานซานค่อยๆยื่นมือไปปลอบนางเอกสุดท้ายก็เข้าไปกอดกันนางเอกโทรหาพระเอกกลางดึกเขาเลยรีบออกไปหาพอมาถึงก็รีบตะโกนหานางเอกเธอเข้ามาปิดตาแล้วบอกกับเขาเรียกรุ่นพี่สิพระเอกรีบถามไปหาหมอเป็นยังไงบ้างนายก็เลยบอกว่าฉันจะร้องเพลงไม่ได้อีกต่อไปแล้วพระเอกตกใจไม่เป็นไรนะพี่อย่าทำอะไรโง่ๆยังไงก็ต้องมีทางออกนางเอกหัวเราะและเฉลยว่าจริงๆแล้วเธอไม่ต้องผ่าตัดก็ได้พระเอกนิ่งไปนางเอกเลยรีบขอโทษที่ทำให้โกรธพระเอกเลยแบบอ่ะไม่โกรธก็ได้แล้วก็มาเขี่ยจมูกนางเอกหนึ่งทีทั้งสองคนนั่งข้างกันมองตากันแล้วอยู่ดีๆก็มีคนจุดพลุพระเอกถามว่าผมจีบพี่ได้ไหมนางเอกตอบต้องดูพฤติกรรมของนายพระเอกก็เลยขอจับมือนางเอกบอกว่าไม่ได้พระเอกก็เลยโน้มหน้าเข้าไปใกล้ๆนางเอกรีบลุกขึ้นไม่ได้ไม่ได้พระเอกก็เลยขอไปส่งที่บ้านหน่อยนางเอกขอบคุณพระเอกที่คอยมาอยู่เป็นเพื่อนไม่งั้นฉันคงคิดสั้นแต่มันก็ทำให้ฉันรู้ว่าต่อไปนี้ในอนาคตฉันจะร้องเพลงที่ฉันอยากร้องจริงๆอีโถนึกถึงเรื่องสมัยก่อนตอนที่เขาเล่นละครพูดแฟนในตอนนั้นโทรมาบอกเลิกเพราะอีโถไม่รวยเขาอยากจะเป็นเจ้าของโรงละครพาณิชย์ของประชาชนแต่เรื่องปากท้องก็สำคัญเลยมาร่วมงานประกวดซานซานในสมัยนั้นยืนอยู่ข้างๆเขาอีโถรู้สึกว่าไม่พร้อมก็เลยขอให้ซานซานไปร้องก่อนพิธีกรถามซานซานว่าคุณเล่นดนตรีมาหลายสิบปีแล้วที่บ้านก็เป็นนักดนตรีกันหมดแล้วทำไมถึงไปเป็นนักแสดงทุกคนเลยส่งเสียงให้ซานซานตีกลองเธอมือสั่นแต่ก็ตีกลองแบบเทพสุดตอนจบก็โยนไม้กลองทิ้งไปอีโถทับใจมากรีบเดินตามไปชมเมื่อกี้คุณเท่มากเลยถ้ามีการแสดงอีกบอกผมนะผมอยากไปดูผมอยากไปดูซานซานตอบว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะแตะดนตรีแล้วเขาก็นึกถึงปัจจุบันว่าเธอไม่แตะดนตรีแล้วจริงๆแถมยังดังเรื่องแสดงมากขึ้นเรื่อยๆนางเอกนั่งดูเรื่องงานประกวดร้องเพลง วันต่อมาผู้จัดการนัดนางเอกคุยงาน แต่เธอไม่อยากทำงานที่ผู้จัดการหามาให้ อยากทำงานด้านดนตรีอย่างเดียว ผู้จัดการเป็นห่วง เพราะงานพวกนี้ไม่ต้องใช้เสียงเยอะจะดีกับนางเอกมากกว่า นางเอกเลยบอกว่าอยากไปร่วมงานการประกวดร้องเพลงแนว rock and roll ผู้จัดการเลยถามว่าจำเรื่องที่คลิปตอนซ้อมหลุดไม่ได้หรอ ที่เธอเปลี่ยนเพลงตัวเองไปเป็น rock and roll แบบนั้น แต่นางเอกยืนยันว่าไตร่ตรองมาดีแล้ว ผู้จัดการเลยจะไปคุยกับบริษัทให้ จบตอนที่สิบแปด